ปลูกบักกอไว้พี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ได้ล่ะ หั่นไปเป็นหน่วยแต่ทางบ้านเพิ่นจ้ะ สิเก็บบักกอไปตำ เหลือสามหน่วยบัดนี้พี่น้อง กำลังเป็น กำลังเป็น สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องยายนาพาเพลินคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาตำส้มกินเองพี่น้อง ตำส้มกินเองเด้อ ใส่บักเขือเทศสามหน่วยก็พอแล้วพี่น้อง ใส่สามลูก มักเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อย มักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อพี่น้อง บักพริก ใส่ปลาร้า ใส่ปู ปูนา น้ำตาล ชูรส มักหลายก็ใส่หลายพี่น้อง มันจาง โอเค ใส่กุ้งสดเนาะจักหน่อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ